กรณีศึกษา การใช้งานโปรแกรมเงินเดือน Smartbiz Payroll จากหนังสือการใช้โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป หน้า หกร้อยสามสิบห้า ข้อ สองจุดหนึ่ง จัดเตรียมฐานข้อมูลในระบบเงินเดือน ตามกรณีศึกษา มีฐานข้อมูลที่ต้องบันทึกดังนี้ รายละเอียดของบริษัทคือ รหัสบริษัท ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บริษัทดีและเก่งจำกัด ตั้งอยู่ที่เลขที่ หกหนึ่งห้า อาคารจิตอุทัยชั้น เก้า ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กทม หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามสอง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ แฟกซ์ ศูนย์สอง เจ็ดสามสอง หนึ่งสี่สองสาม รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ ประเทศไทย วันที่ใช้โปรแกรมเงินเดือนคือ วันที่ หนึ่ง เดือนสอง ปี สองห้าห้าแปด เลขผู้เสียภาษี หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ ชื่อผู้ประกอบการใช้ชื่อเดียวกับชื่อบริษัทคือ บริษัทดีและเก่งจำกัด เมื่อเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกที่ฐานข้อมูล จากนั้นเลือกเพิ่มแก้ไขรายชื่อบริษัทค่ะ กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ รหัสบริษัท ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปเป็นชื่อภาษาไทยค่ะ คือบริษัทดีและเก่งจำกัด ที่อยู่ภาษาไทยคือ ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กทม นะคะ เบอร์โทรและแฟกซ์ถูกต้องแล้วค่ะ รหัสไปรษณีย์คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ นะคะ ตรงประเทศ ตรงประเทศให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาได้เลยค่ะ เราเลือกรหัส ที เอช Thailand นะคะ วันที่เริ่มใช้ระบบคือวันที่ หนึ่ง เดือน สอง ปี สองห้าห้าแปด ค่ะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีคือ หนึ่ง ขีด สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีด สามศูนย์ศูนย์ ค่ะ ชื่อผู้ประกอบการ ให้ใช้ชื่อเดียวกับบริษัทนะคะ คือบริษัทดีและเก่งจำกัดค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ